คอมเมนต์แฟนๆเวียดนามสุดฟินครับหลังจากที่วันนี้นะครับต้องบอกว่ามีกระแสข่าวที่แรงมากๆเลยนะครับที่บอกว่าประเทศไทยของเรานะครับมีโอกาสสูงนะครับที่จะเป็นเจ้าภาพนะครับในรายการวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลกนะครับแต่อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเพียงแค่อาจจะนะเพื่อนๆนะยังไม่ได้ยืนยัน 100% นะครับซึ่งแน่นอนครับการเป็นเจ้าภาพของประเทศไทยเนี่ยนะครับจะมีการพ่วงเจ้าภาพร่วมนะครับนั่นก็คือทางฝั่งของอินโดนีเซียและเวียดนามไปด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นกระแสแรงมากในวันนี้นะครับแต่ยังไม่ได้ยืนยัน 100% นะเพื่อนๆใช้คำว่าอาจจะนะครับใช้คำว่าอาจจะซึ่งแน่นอนครับไม่ได้ดังแค่ในเรื่องของประเทศไทยอย่างเดียวนะครับเรื่องนี้ครับดังไกลไปถึงเวียดนามครับเพราะว่าเนี่ยแน่นอนว่าถ้าตามรายงานข่าวตามเนี้ยทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยพวกเขาก็จะมีโอกาสเป็นเจ้าภาพในรายการชิงแชมป์โลกด้วยนะครับทำให้ตอนนี้ครับกระแสของแฟนๆเวียดนามนะครับต้องบอกว่าสุดฟินมากๆเพื่อนๆเพราะก็ต้องยอมรับกันตรงๆว่าเวียดนามนะครับกับโอกาสในการไปชิงแชมป์โลกเนี่ยค่อนข้างจะยากพอสมควรนะครับแต่ถ้าพวกเขาได้เป็นเจ้าภาพขึ้นมานั่นคือทางลัดที่จะพาเวียดนามไปชิงแชมป์โลกได้นะครับแหมก็ต้องบอกว่าทางฝากฝั่งของเวียดนามเขาค่อนข้างจะฟินกับข่าวนี้พอสมควรนะครับแล้ววันนี้เกอร์ก็มีคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามมาฝากเพื่อนๆด้วยครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับข่าวนี้นะครับและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าวันนี้นะครับมีกระแสข่าวค่อนข้างที่จะรุนแรงพอสมควรเลยนะครับกับการหาเจ้าภาพนะครับในรายการชิงแชมป์โลก 2025 นะครับและแน่นอนว่านะครับตามที่พวกเราเห็นข่าวเห็นอะไรกันมาเนี่ยเขาก็จะมองว่าประเทศไทยเวียดนามอินโดนีเซียเนี่ยมีโอกาสที่จะจัดเป็นเจ้าภาพร่วมกันนะครับและแน่นอนว่าในเรื่องของแฟนชาวเวียดนามเขาก็รับรู้ข่าวสารนี้เช่นเดียวกันนะครับและคอมเมนต์ต่างๆของแฟนเวียดนามจะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์คัดมาเน้นๆให้เพื่อนได้รับชมรับฟังกันนะครับ เราเริ่มที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่าขอให้เป็นจริงก็หมายถึงว่าทีมชาติไทยของเรานะครับเวียดนามแล้วก็อินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพในรายการชิงแชมป์โลกนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆแต่ฉันเชื่อว่าทางเวียดนามอินโดนีเซียและประเทศไทยจะจัดการแข่งขันออกมาได้ดีและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยพวกเขาสุดยอดอยู่แล้วในแง่ของกีฬาและพวกเขาเนี่ยจะทำมันได้ดีแน่นอนพวกเขาทำได้ดีมากๆทั้งในเรื่องกีฬาและเศรษฐกิจด้วยและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราเนี่ยอาจจะต้องมีการสร้างสนามใหม่ฉันคิดว่ามันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายเหมือนกันและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าประเทศไทยกับอินโดนีเซียเนี่ยค่อนข้างจะมีความพร้อมในการจัดการแข่งขันส่วนเวียดนามของเราเนี่ยฉันคิดว่าเราอาจจะต้องสร้างสนามเพิ่มนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันเฝ้ารอดูเวียดนามเนี่ยได้เล่นในรายการชิงแชมป์โลกและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นแชมเปี้ยนในปี 2025 แต่ฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นการแข่งขันที่สนุกอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าสิ่งที่เราต้องเพิ่มเติมคือเราต้องสร้างสนามและสร้างโรงยิมเพิ่มคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเชื่อว่าเวียดนามเนี่ยจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่เพียงพอนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องสร้างเพิ่มขึ้นมาบ้างและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวียดนามเนี่ยอาจจะต้องมีการสร้างสนามเพิ่มแต่ฉันคิดว่าที่ประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่ต้องเพิ่มเติมอะไรมากพวกเขามีความพร้อมมากๆในการเป็นเจ้าภาพในรายการใหญ่ๆอยู่แล้วและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าการลงเล่น32ทีมเนี่ยถ้าเป็นกระจายกันใน3ประเทศเนี่ยฉันคิดว่าก็เป็นอะไรที่โอเคมากๆเลยนะและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราจะใช้โรงยิมที่ไหนหรือว่าเราอาจจะต้องสร้างสนามเพิ่มและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาพูดประมาณว่าเหมือนกับว่าเห็น 4T บล็อกลูกตีของทางด้านอีกัวนูได้อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป็น feeling ที่เขาแอบวาดฝันแล้วกันนะครับในการที่พวกเขาอยากเห็นทันที่ทันทุยเนี่ยเล่นกับทางด้านของอีกัวนูนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่าฉันรอวันที่เวียดนามเนี่ยจะได้ไปเล่นชิงแชมป์โลกและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเขามีความสุขมากๆกับข่าวนี้ขอให้เป็นจริงและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาก็พูดประมาณว่าพวกเขาเนี่ยดีใจนะถ้าเวียดนามเนี่ยจะได้เป็นเจ้าภาพจริงๆแต่พวกเขาเนี่ยก็คิดว่าอาจจะต้องมีการสร้างโรงยิมเพิ่มต้องมีการจัดการเพิ่มให้ดูดียิ่งขึ้นในการเป็นเจ้าภาพนะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าพวกเราจะต้องลงทุนสร้างโรงยิมที่ได้มาตรฐานระดับโลกฉันคิดว่ามันเป็นการลงทุนที่พวกเราก็น่าสนใจเหมือนกัน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าดินแดนอาเซียนเนี่ยจะกลายเป็นดินแดนแห่งวอลเลย์บอล feeling ประมาณนี้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายในการเป็นเจ้าภาพฉันคิดว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าภาพได้ดีแน่นอนแต่ทางฝั่งเวียดนามเนี่ยฉันคิดว่าเราอาจจะต้องเพิ่มเติมในหลายๆสิ่งและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันรอดูไม่ไหวแล้วฉันอยากเห็นจริงๆว่าเวียดนามจะเป็นเจ้าภาพได้ดีประมาณไหนและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าสนามของพวกเราเนี่ยอาจจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมกันบ้างในการเป็นเจ้าภาพและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าเวียดนามจะทำมันได้ดีอย่างแน่นอนพวกเราเชื่อใจและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าอินโดนีเซียกับประเทศไทยเนี่ยฉันคิดว่าพวกเขาจะจัดการแข่งขันได้ดีนะส่วนเวียดนามเนี่ยฉันคิดว่าถ้าพวกเราตั้งใจทำจริงๆมันจะออกมาดีอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาพูดประมาณว่ามันมีโอกาสมีความเป็นไปได้แค่ไหนกับข่าวนี้แต่ฉันคิดว่ามันก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฉันเฝ้ารอเลยในวันที่เวียดนามประเทศไทยและอินโดนีเซียเนี่ยเป็นเจ้าภาพฉันคิดว่ามันจะต้องเป็นอะไรที่มีเสน่ห์มากๆแอดก็รู้สึกแบบนั้นนะแอดรู้สึกว่าถ้าทางฝั่งอาเซียนของเราได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยเพื่อนๆคือมันก็จะมี moment ที่ชาติอื่นๆในภูมิภาคอื่นๆไม่มีนะครับโอ๊คมองว่ามันก็อาจจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าถ้าได้เป็นจริงๆแล้วนะจะเป็นอย่างไรนะครับกับการจัดการแข่งขันนะครับ และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าพวกเราจะได้เจอกับทีมระดับโลกแล้วใช่ไหมแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาพูดประมาณว่ามันจะเป็นอะไรที่ฟินมากเลยนะถ้าปี 2025 เนี่ยเวียดนามได้เล่นทั้งชิงแชมป์โลกได้เล่นทั้ง VNL และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเขามีความพร้อมมากๆส่วนของเราเนี่ยต้องเพิ่มเติมหลายจุดฉันคิดว่าโรงยิมเนี่ยเราอาจจะต้องสร้างใหม่และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าข่าวนี้ฉันคิดว่าอาจจะมีความเป็นจริงก็ได้นะเพราะฉันเห็นเพจในไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนี้พอสมควรแอดก็รู้สึกว่าข่าวนี้มันแรงนะวันนี้แต่ถามว่าตอนนี้ 100% ไหมเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอยืนยันจาก FIVB จะชัวร์ที่สุดแต่ว่าตอนนี้ก็มีความเป็นไปได้ในระดับหนึ่งก็แล้วกันเพื่อนๆแต่ว่ายังไม่ร้อยไงยังไม่ร้อยเอารอ 100% ก่อนก็ได้นะครับและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันทำตัวไม่ถูกเลยถ้าวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามเนี่ยได้ไปเล่นในรายการชิงแชมป์โลกฉันคิดว่ามันจะต้องยอดเยี่ยมมากๆแน่ๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันคิดว่าสนามที่ประเทศไทยเนี่ยพวกเขาทำได้ดีมากๆส่วนของเราต้องมีการเพิ่มเติมแต่ฉันคิดว่ามันจะออกมาดีอย่างแน่นอนและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเวลานี้มาถึงแล้วทุกคน และคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่าฉันอยากเห็นการเล่นของทีมชาติเวียดนามกับประเทศมหาอำนาจในวงการวอลเลย์บอลและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ต่างๆที่โอ๊กนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นมุมมองของแฟนเวียดนามเขานะซึ่งส่วนใหญ่พวกเขาก็ดีใจแหละเพื่อนๆที่พวกเขาจะได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพนะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัวร์นะเพื่อนๆนะยังไม่ได้ 100% นะแต่ว่าพวกเขาเห็นข่าวมาในทิศทางนี้พวกเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคการได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยมันดีเพราะว่าทีมชาติเวียดนามของเขาเนี่ยจะได้เจอกับทีมระดับโลกนะครับแต่พวกเขาก็ยังมีการแอบกังวลนิดนึงครับเพราะว่าในเรื่องของการจัดการแข่งขันเนี่ยเขามองว่าประเทศไทยของเราเนี่ยคือจัดมาบ่อยแล้วเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ VNL นะแล้วก็รายการชิงแชมป์เอเชียต่างๆเนี่ยประเทศไทยเราจัดมาบ่อยแล้วก็จัดมาได้ดีตลอดพวกเขาก็แอบกังวลนิดนึงว่าพวกเขาอาจจะต้องสร้างสนามเพิ่มสร้างโรงยิมเพิ่มหรือเปล่าในการรองรับนะครับถ้าพวกเขาได้เป็นเจ้าภาพในรายการชิงแชมป์โลกจริงๆนะครับซึ่งในมุมมองของโอ๊คก็รู้สึกว่าคือถ้าได้รับปากแล้วว่าจะทำจริงๆนะสมมุติว่าได้รับปากเป็นเจ้าภาพแล้วจริงๆนะครับมีการพูดคุยกับ FIVB และโอ๊คเชื่อว่ายังไงก็ทันครับโอ๊คเชื่อว่าเวียดนามมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นเจ้าภาพได้นะครับโอ๊คว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเพราะโอ๊ครู้สึกว่ามันก็เป็นโอกาสที่ดีอ่ะถ้าเวียดนามคุณได้เป็นเจ้าภาพและคุณได้เล่นกับทีมระดับโลกนะครับส่วนทีมชาติไทยของเราครับประเทศไทยของเรานี่สบายๆอยู่แล้วเพื่อนๆพร้อมครับทั้งในเรื่องของผลงานพร้อมทั้งในเรื่องของการจัดการแข่งขันครับพวกเราผ่านอะไรพวกนี้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรแล้วส่วนอินโดโอ๊คเชื่อว่าเขามีลีกที่แข็งแกร่งนะอินโดนีเซียแล้วก็โอ๊คเชื่อว่าเขาน่าจะทำออกมาได้ดีนะครับไม่มีปัญหาอะไรสำหรับทางด้านของอินโดนีเซียนะโอ๊คไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะครับโอ๊คว่าน่าจะจัดงานออกมาได้ดีส่วนประเทศไทยของเราโอ๊คว่าสบายๆชิวๆตามสไตล์เราอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจนครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับเจนครับบ๊ายบายสวัสดีครับ สนับสนุนโดยประกันภัยไทยวิวัฒน์ชวนเพื่อนเชียร์ทีมชาติไทยชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดนวัตกรรมประกันภัยเพื่อความสบายใจของทุกคนคิดค่าเบี้ยตามเวลาที่ขับจริงไม่ขับไม่ต้องจ่ายช่วยประหยัดค่าประกันได้สูงสุดถึง 80% จะขับมากขับน้อยหรือไม่ค่อยได้ขับก็คุ้มใช้งานง่ายเปิดปิดอัตโนมัติด้วย TVI Connect คุ้มครองครบตลอด 24 ชั่วโมงมีอู่ซ่อมมาตรฐานกว่า 1,000 แห่งทั่วประเทศโปรโมชั่นพิเศษคิดเผื่อเพื่อเพื่อนชวนเพื่อนใช้ประกันรถเปิดปิดวันนี้ได้ทั้งรับได้ทั้งลดเพื่อนได้ส่วนลดถึง 1,000 บาทส่วนคุณผู้แนะนำจะได้รับคูปองไปเติมน้ำมันฟรีๆ 1,000 บาทเช่นกันตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2567 เพื่อนๆที่สนใจดูรายละเอียดได้ทาง www.thaiwiwat.co.th หรือโทร 02 200 7000 ประกันภัยไทยวิวัฒน์คิดเผื่อเพื่อทุกชีวิต